ได้อยู่ ได้เดี๋ยวดูก่อนเอาใกล้ก่อน ได้อยู่ ได้เดี๋ยวดูก่อนเอาใกล้ก่อน ไปเลยคิว ไปเลยคิว
แดงที่มันจะใช้เยอะไง ทองแดงมันสองคู่ใช่ไหมมันแปดด้วยวันเนี้ยนี่แหละตัวนี้จะได้ใช้ หรือจะเอาตัวแดงที่มันจะใช้เยอะไง ทองแดงมันสองคู่ใช่ไหมมันแปดด้วยวันเนี้ยนี่แหละตัวนี้จะได้ใช้ หรือจะเอาตัวนี้
ถ้ามันมีวิทยาเขตอะไรนะ วิทยาเขต ถ้ามันมีวิทยาเขตอะไรนะ วิทยาเขต ประกาศละ
ไม่ใช่เดี๋ยวเผื่อมันหาย
ประกาศละ
ไม่ใช่เดี๋ยวเผื่อมันหาย
อันนี้คือ10อันนี้คือ10แล้วก็อบจระยองเนาะโอเคครับส่วนรุ่นไม่เกิน 12 ปีชายรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีชายแล้วก็อบจระยองเนาะโอเคครับส่วนรุ่นไม่เกิน 12 ปีชายรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีชายนี้มีทมร้อยเอ็ดแล้วก็เป็นพังงาเนาะพังงาโอเคครับนี้มีทมร้อยเอ็ดแล้วก็เป็นพังงาเนาะพังงาโอเคครับ
ปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครั้งที่3ปกคร ส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครั้งที่3
รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กชายคณาทิพย์ขันธพงศ์เด็กชายพีรพัฒน์กงสิทธิ์เด็กชายนวพลช่างคำนายอากิจโยวาทิ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กชายคณาทิพย์ขันธพงศ์เด็กชายพีรพัฒน์กงสิทธิ์เด็กชายนวพลช่างคำนายอากิจโยวาทิ
มองกล้อง ชิว มองกล้อง ชิว
เรียนเชิญครับโค้ชผู้สอนทีมงานนะครับเข้าร่วมถ่ายภาพนะครับกับนักกีฬานะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับโค้ชผู้สอนทีมงานนะครับเข้าร่วมถ่ายภาพนะครับกับนักกีฬานะครับเรียนเชิญครับ ในรุ่นต่อไปประเภททีม ในรุ่นต่อไปประเภททีมหญิงสิริเพชรเสมียนบุญเด็กหญิงมาริสาห้วยศิลาเด็กหญิงกัลยากรเงินบุคคลสิริเพชรเสมียนบุญเด็กหญิงมาริสาห้วยศิลาเด็กหญิงกัลยากรเงินบุคคล ชายภูวนัทความคีรีนายโสพลทองมีผู้ฝึกสอนเทศชายภูวนัทความคีรีนายโสพลทองมีผู้ฝึกสอนเทศ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนางสุวิชาตรีนาถผู้อำนวยการสถาน และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนางสุวิชาตรีนาถผู้อำนวยการสถาน
เยี่ยวมาที่ไหนครับ ช้าครับท่านครับ เยี่ยวมาที่ไหนครับ ช้าครับท่านครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับครับผม ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้นะครับ1 2 3ได้นะครับ1 2 3ตอนนี้นะครับ1 2 3ได้นะครับ1 2 3 เย็บออกมา ตอนนี้นะครับตอนนี้ครับนั่นหนึ่งสองสามอีกครั้งนะครับหนึ่งสองสาม เย็บออกมา ตอนนี้นะครับตอนนี้ครับนั่นหนึ่งสองสามอีกครั้งนะครับหนึ่งสองสาม
และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนายสุรจิต และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนายสุรจิตผู้เข้าแข่งขันในรุ่นนี้ครับเรียนเชิญครับ ผู้เข้าแข่งขันในรุ่นนี้ครับเรียนเชิญครับ
พร้อมครับหนึ่งสองสาม พร้อมครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวมาใกล้ๆลูกเลยนะใกล้ๆ โอ้ย ถอยหน่อยถอยนิดนึงติดแขนเอง โอ้ย ถอยหน่อยถอยนิดนึงติดแขนเอง
นี้ขอเรียนเชิญนายเมธาวัฒน์ทรัพย์ธารากรรักษาการหัวหน้าฝ่ายกิจการเด็กและเยาวชนนี้ขอเรียนเชิญนายเมธาวัฒน์ทรัพย์ธารากรรักษาการหัวหน้าฝ่ายกิจการเด็กและเยาวชน
นะครับ
นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดคุณบรรจงโพสุวรรณเป็นผู้มอบเหรียญรางวัลในรุ่นนี้ด้วยครับ
เราลองเอาใหม่เอาใหม่
นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดคุณบรรจงโพสุวรรณเป็นผู้มอบเหรียญรางวัลในรุ่นนี้ด้วยครับ
เราลองเอาใหม่เอาใหม่
ได้เหรียญกลับบ้านไปบางคนได้4เหรียญนะครับเพราะคอตัวไหน เอาเก็บไว้ดีนะครับเหรียญรางวัล ได้เหรียญกลับบ้านไปบางคนได้4เหรียญนะครับเพราะคอตัวไหน เอาเก็บไว้ดีนะครับเหรียญรางวัล
ชนะเลิศระดับประเทศนะก็ในนามเจ้าภาพก็มีความสุขนะครับที่เห็นพวกเราทุกคนมีความสุขและมีความรักความสามัคคีกันแพ้ชนะก็คือเรื่องของกีฬาแต่วันนี้เรามีเพื่อนมีพี่มีน้องทั่วประเทศเลยนะวันมิตรไมตรีระหว่างชาวท้องถิ่นด้วยกันทั่วประเทศเนี่ยเป็นมิตรไมตรีที่หาไม่ได้แล้วนะปีหน้าเราก็เจอกันอีกนะเจอกันที่ภาคใต้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นเจ้าภาพก็จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 21 ถึง 30 มกราคมปี 2068 โอเคนะครับแล้ว 69 เจอกันที่กทมโอเคครับขอบคุณทุกคนเดินทางกลับทุกคนโชคดีครับยินดีด้วยครับชนะเลิศระดับประเทศนะก็ในนามเจ้าภาพก็มีความสุขนะครับที่เห็นพวกเราทุกคนมีความสุขและมีความรักความสามัคคีกันแพ้ชนะก็คือเรื่องของกีฬาแต่วันนี้เรามีเพื่อนมีพี่มีน้องทั่วประเทศเลยนะวันมิตรไมตรีระหว่างชาวท้องถิ่นด้วยกันทั่วประเทศเนี่ยเป็นมิตรไมตรีที่หาไม่ได้แล้วนะปีหน้าเราก็เจอกันอีกนะเจอกันที่ภาคใต้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นเจ้าภาพก็จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 21 ถึง 30 มกราคมปี 2068 โอเคนะครับแล้ว 69 เจอกันที่กทมโอเคครับขอบคุณทุกคนเดินทางกลับทุกคนโชคดีครับยินดีด้วยครับ